ครับ วันนี้เจก็จะไปเก็บมะพร้าวน้ำหอมให้อาหลาครับ เพราะอาหลาชอบกินครับ ไปเราไปเก็บกันเลย ไป
อยู่ไกลไหมอะเจ ไกลไม่ไกลเท่าไหร่ครับอยู่มุมบ่อ มามุมบ่อนี่คือบ่อหลัง
นี่ครับต้นนี้นะครับ ที่เจจะเก็บมะพร้าวน้ำหอมไปให้อาหลาครับ ไปเราไปเก็บกันเลย ดูกัน
มันปีนได้เลยเหรอเจ
ได้
จริงอ่ะ ป๊าดแกจะปีนเก่งแท้ อ๋อ มันไม่ได้สูงมาก <laughs> อุ้ยปีนเก่งมากเลยเจ สุดยอดเลยอ่ะ อุ้ยเจระวังนะ ป๊าดคือเก่งแท้ อุ้ยอย่าโยนใกล้นะ <laughs> ไม่กลัวมันหักนี่เจ
ไม่ครับ
มันอ่อนหรือมันแก่อะ
แล้วก็น่าจะพอดี
มันเหนียวใช่ปะ อืม อุ้ยได้สามสี่ลูกแล้ว โอ้ยแสดงว่ามันบิดยากเนาะเจเนาะ โอ้ห้าลูกก็พอแล้วลูก ปิดยากเนาะ เออพอละห้าลูกพอละ ลงดีๆเด้อ ป๊าดคือเก่งแท้ปีนต้นมะพร้าวแบบเซียนเลยอะ เฮ้ย เจ๊เจ๊ <laughs> เสียวแล้วเนี่ย โอ้ นี่อยู่ก็นี่ลูกหนึ่งนี่ โห มีน้ำไหม ลองเขย่าฮะ
นิดหนึ่ง มีนิดหนึ่ง
เหรอ
อันนี้ลูก
แค่นี้แหละ แค่สี่ลูกนี่ใช่ปะมีน้ำไหมลองเขย่าดูดู มีอยู่ใช่ปะ
มี เดี๋ยวเราไปปอกกันเลยนะครับ ไปกันเลย อ่า ครับนี่ก็เรามาชอบไปห้าหลากกันเลยครับ
มีน้ำป่ะ
ปอก มี อันนี้มี
คือจิน้อยแทะ
มันมีแต่ลูกแบบนี้
ไปเอามาแต่ไหนนะนาย
ล้างบอกของหมูป่า
โอ้มะพร้าวน้ำหอมที่พิทิศหารปลูกไว้มันหลายปีแล้วเนาะมันก็อย่างนี้แหละมีอยู่น้ำ
ถ้ามันมีเนื้อเราแบบ
เนื้อคือจะเก๋ว่ะพี่ว่า
มีได้สำนีครับ
แต่ลาชอบกินน้ำเอาเลย
แก ว่ากะโหลกดำแล้ว
นี่
ครับ ได้พอนิดไหมเนี่ย
กะโหลกดำคืออะไรอะ
มันแก่ครับมันนานครับ
หรอ โหดำปีเลยอะ
มีน้ำไม่มีอ่ะ
มีไหม
มีอ่ะ
อาเทใส่แก้วเลย รูเล็กๆก็ได้ลูกจะได้เท
คือไง
เอาปิดฝาเอาแก้วคว่ำไปก่อน แก้วคว่ำไปงั้นแล้วก็คุบเลย เออ เหลือไว้หยดหนึ่งเจชิมนี้หวานไหมนะ
อ่าได้
เออกรอกเลยกรอกเลยหวานไหม
หวานครับ
โอเค
อืม
ได้อยู่นะ
มีไม่มี
อันนี้เนื้อมันแก่กินไม่ได้แล้วใช่ปะ
ได้ครับ
น่าจะได้สักแก้วหนึ่งอะเนาะ
ครับ
โห เออ รูเล็กๆ มีน้ำไหม
มีอ่ะ
รูเล็กๆนะเจ เพราะว่าเดี๋ยวมันเทลำบากไง
แต่มันน้อยเกินนะ
อันนี้จะเทลำบากหน่อยนะ เทไกลๆยกสูงๆไว้ ยกเออ โอ้โห โอ้ เยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่
โอ้ หมดยัง
หมดแล้วครับ
ชิมที่เจหวานไหมอันนี้ลูกนี้ หวานไหม
หวานครับ
ถ้าเปรี้ยวปุ๊บเรา
ชิมป่ะลองชิมก่อน
ใช่
นะหวานกับเปรี้ยวมาผสมกัน
ขอแก้วใบหนึ่งพี่นาง มีมีเหยือกไหมเหยือกชมพู
มีหนาม
ป้าเหมียวก็ช่วยหลานเจ จะมีเนื้ออ่อนๆไหมเนาะเจ
อันนี้ไม่รู้
โอ้
อันนี้มันจิ
ได้เยอะ
นี่มันจะอ่อน แต่ไม่อ่อนเท่าไหร่อะ
โอเคดีนะ เอาเอาเนื้ออันนี้ให้อาหลานเนาะ เดี๋ยวผ่ากลางเลย
เดี๋ยวใส่เหยือกเลยอันนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวครับ
เออ เอาเอาใส่เหยือกนะเจนะป้าไหม
เจ ฮะ
เจเอาเหยือกคว่ำก่อนนะ เอาเหยือกคว่ำไปที่ลูกเลยเหยือกคว่ำไปที่ลูกเลยเมื่อกี้แล้วก็ฮุบนะอย่าให้หกนะปึ๊บเออทำปีง แล้วผ่ากลางเลยอันนี้เอาเนื้อให้อาหลาด้วย ชิมก่อนที่หวานเปล่า หวานไหม
หวานครับ หวานกรุบ
ระวังมือเด้อ มันกลิ้งอ่ะ โอ้โหตรงมากเลย
โอ้ย บิน อืม
เจต้อง
ตั้งลูกขึ้นเปล่าผ่ากลางแกะเนื้อกันเลย โอเคเลิศ เออ นั่นแหละ อันไหนแก่ๆไม่ต้อง เลิศ เลิศ แต่อันนี้มันจะแก่ไปใช่ไหมเจ
ครับเท่าเท่ากันครับ
แล้วสองลูกนั้นน่ะแก่ไหม
แก่อันนี้แก่
อ๋อ อันนี้ได้ปะ
ได้
อ่าโอเค โอ้โห เลิศ เรียบร้อยแล้ว
ในอันหนึ่ง
อันนึงเนาะ
ใช่ครับ นี่ก็ปอกมะพร้าวเสร็จแล้วครับ เราเอาไปให้แม่แตนกันเลย
เดี๋ยวเราไปทางข้างหน้านะ
ไม่ได้ครับ มะพร้าวครับมะพร้าว
โอ้เยี่ยมเลยลูก เอาต้นไหนมานาย
ตรงคอกหมูครับ หาคอกหมู
อืม ให้แม่ชิมน้ำสักหน่อยดูกำลังอยากกินพอดีเลยคอแห้ง ทำไก่ใต้น้ำเสียบใหม่ ชุบชุบ เฮ้ย ใส่เหยียกมาอย่างดี
หวานเจี๊ยบเลยเนาะเจเนาะ
มันเจี๊ยบเนี่ย
พอ
จักลูกเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้ขนาดนี้หลายลูกใช่ไหมลูก
สี่ลูกครับ
โอ้โหว่าแล้ว เพราะว่าน้ำมะพร้าวกว่าจะไอ้นี่นายไปปีนเองเลยนี่ลูก
ครับ
ซอยเองซอยหรือปีน
ปีนเหรอครับ
อ๋อ
ปีน
ขึ้นเนาะ
ไอ้นายเคยขึ้นนะนี่
ครับ
อืม
อื
อืม
ม
ซ่ากำลังดี
หวานเจี๊ยบเลย
อื ม
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเจครับ
อืม
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เจครับขอบคุณครับ
สดชื่นอ่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เหมือนกินไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนกินสไปซ์อ่ะ
โอ้